เกิดขึ้น
อะฮะ
feedback ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็มันมันคือสิ่งในอดีตที่หนูได้ทำผิดพลาดไปค่ะซึ่งหนูก็ยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง
อือฮึ
ซึ่งณตอนนั้นคือต้องยอมรับว่าหนูขาดวุฒิภาวะมากๆในการว่าจะเป็นการดูข่าวเสพข่าวหรือว่าหาแหล่งข่าวคือแทบจะแบบฟังความอยู่ข้างเดียวก็พูดได้ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็น คือให้ให้ข้อคิดที่ว่าต่อให้เวลาแบบผ่านไปแค่ไหนสิ่งที่เราทำในอดีตมันก็สามารถย้อนกลับมาทำลายเราได้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้คือหนูก็เปลี่ยนไปแล้วสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากมายให้หนูได้แบบได้อ่านข่าวได้เสพข่าวในในหลายมุมมองค่ะ
อืม
เสียใจไหมที่ถ้าย้อนไปแล้วเราที่แบบไม่
เออ
หนูละอายใจมากกว่า
ไม่ไตร่ตรอง
อืม
อะฮะ
ใช่หนูละอายใจที่แบบทำไมตอนนั้นถึงทำอะไรเงี้
อืม
อืม
ยก็เหมือนเป็นบาดแผลณตอนนี้ด้วย
อืม
อืม
เราคิดไหมว่าอยู่ดีๆทำไมแบบมันจะกลายมาเป็น drama และกลายว่าคนกลับไปขุดทั้งๆที่มันเรื่องมันนานมากแล้วอะ
มันนาน นานไป
ใช่มันมันเก้าปีคือเกือบจะสิบปีเพราะว่าหนูหนูเองยังจำไม่ได้เลยว่าสมัยก่อนเก้าปีสิบปีนี่คือหนูได้ทำการโพสต์หรือทำงานอะไรไปบ้างแต่คือพอมีคนไปเห็นปุ๊บหนูก็โอเคในเมื่อหนูทำหนูยอมรับแล้วก็พร้อมแก้ไขแล้วก็ขอโทษจริงๆค่ะ
เออ เออ เรามองว่ามันเป็นผลพวงในช่วงที่มันอ่าคาบเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบว่ามีคนไปขุดตรงนี้มาแล้วบวกกับว่าตัวป้าป๋าเราเองก็ยึดมั่นในประชาธิปไตยแต่คนเหมือนแบบอยากจะเอามาตีกลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ กระส อา
ก็อาจจะมีส่วนด้วยค่ะที่ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราก็กำลังจะเลือกตั้งแล้วก็เหมือนร้อนระอุอยู่อะไรเงี้ยยิ่ง
อืม
อือฮึ
เออ
พอมีโพสต์อย่างนี้ปุ๊บอ้าวเราไหนว่าอยู่แบบกับประชาเอ่อกับประชาอะไรนะประชาธิปไตยไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือหนูก็เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาก็คือพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วก็อยู่เคียงข้างกับประชาธิปไตยมาตลอดแบบเป็นกระบอกเสียงไม่ว่าจะเป็นกระบอกเสียงเล็กหรือใหญ่หนูก็พร้อมที่จะแบบอยู่เคียงข้างความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกเลยรู้สึกละอายใจแล้วก็แบบเสียใจที่ในอดีตเคยเขาเรียกว่า
อา
โอ้โฮ
เอ่อเคยโพสต์เคยทำการอะไรที่มันแบบเป็นผลเสียต่อเราแล้วก็คนอื่นๆด้วย
ตอนตอน
จากเอ่อจาก drama ที่เกิดขึ้นเราได้มีการแบบทักไปหาป้าป่าไหมแบบว่าได้คุยกับบอสณวัฒน์ส่วนตัวอย่างงี้
ได้คุยค่ะได้คุยแกก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องในอดีตเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้อย่างเงี้ยสิ่งที่ทำได้คือเราก็ต้องยอมรับผลมันซึ่งเราก็ทำให้หลายๆคนเห็นว่าโอเคณตอนนี้ณเวลาตอนนี้จุดตอนนี้คือเราอยู่ในจุดที่เราแบบว่าอยู่ในกับประชาเอ่อประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็จะมีฝั่งที่เข้าใจเราแล้วก็แบบต้องการให้เราออกมาขอโทษซึ่งเราก็ทำการออกมาขอโทษก็ไม่ได้นิ่งนอนแบบไม่ได้นิ่งนอนใจเลยก็คือพอเห็นข่าวปุ๊บเราก็แบบรีบเรียบเรียงคำแล้วก็แบบว่าโพสต์ให้หลายๆคนได้แบบโอเคแบบ
อืม
กระกระแสที่เรานะมันมากระทบเราแรงขนาดไหน
ใจเย็นลงอะไรเงี้ย โอ้ เครียดเครียดเลยเพราะว่า
เออ
เราก็ไม่คิดว่าคนจะไปย้อนโพสต์เมื่อเก้าปีเอามาแบบมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่านั่งนั่งเครียดอยู่พักนึงเลยว่าจะทำยังไงดีแต่ในเมื่อมันมันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนที่บอกหนูก็ไม่สามารถนั่ง time machine ย้อนกลับไปแบบเออลบโพสต์ก็ไม่ได้คือเราทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องขอโทษค่ะทำได้แค่ขอโทษแล้วก็ปรับปรุงตัว
อืม เราตัวเราเองแอบนอยไหมเหมือนเรากำลังจะมีงานใหญ่ที่กำลังจะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะต้องแบบไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแล้วมาเจอกับประเด็นดราม่าแบบเนี้ย
จริงๆนอยตัวเองมากกว่าที่ที่แบบว่านั่งนั่งเศร้าอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคือเราก็รู้แหละว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ยังมานั่งเศร้าอยู่มันยิ่งหนักคือมันรู้สึกว่าหนูต้องลุกขึ้นสู้กับแบบทุกๆอย่างแล้วก็ต้อง
อืม
move on ให้ไวอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะแบบว่าให้ทุกคนแบบ calm down ลงด้วยการแบบโอเคหนูก็ออกมาขอโทษเอ่อทุกๆฝ่ายที่หนูได้ทำการพาดพิงถึงในในทางที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้คือหนูก็โตพอที่จะมีวุฒิภาวะคิดวิเคราะห์แยกแยะหลายๆอย่างได้ค่ะ
อืม
อืมณตอนนี้คือเราพร้อมที่เราจะไปทำงานไปพบปะกับแฟน
สภาพจิตใจ
อืมก็ก็พร้อมพร้อมค่ะก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะต้อง move on แล้วค่ะใช่
ๆอืม
แฟนคลับก็ส่งกำลังใจมาให้ชาลอตเยอะเหมือนกัน
เออ
ใช่หลายๆคนเหมือนที่บอกเขาก็เข้าใจว่ามันนานมาแล้วทุกคนก็เคยแบบผิดพลาดเคยอยู่ในจุดที่แบบไม่ได้รู้ในเรื่องลึกของเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เชื่อว่าทุกคนก็เคยผิดพลาดแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าให้อภัยหนู
ตอนณตอนนั้นเรายังเด็กหรือเปล่าที่
อืม
หนูไม่อยากใช้คำว่าเด็กเลยเพราะว่าอายุสิบสี่ถามว่าเด็กไหมก็ไม่ได้เด็กเอาเป็นว่าหนูขาดวุฒิภาวะดีกว่า
ตามกระแส อืม เออ
อืม
หลังจากนี้เวลาจะโพสต์อะไรชาลอต
ไม่มีวุฒิภาวะ
เราต้อง
เออ
ใช่มันเหมือนเป็นบทบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ให้เราแบบว่าก่อนจะโพสอะไรเนี่ยต้องมีสติไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าต่อให้วันนี้เราโพสอะไรไปไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยโพสต์นี้หรือว่าการกระทำเนี้ยมันสามารถแบบย้อนกลับมาทำลายเราได้ไหมก็ต้องมีสติมากขึ้นในการหนึ่งใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็ในการแบบใช้ชีวิตทุกๆวันเลยค่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทใหญ่มากๆเหมือนกัน
ระมัดระวัง อืม
อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับคนที่ยังให้กำลังใจเราที่สนับสนุนเราและอยากจะบอกอะไรคนที่แบบยังมองเรายังไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาบ้าง
อันดับแรกเลยต้องขอโทษก่อนจริงๆค่ะขอโทษมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็หลายๆคนที่เขาเข้าใจในในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าโอเคมันก็แบบผ่านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะหนูไม่รู้ว่าหลายๆคนจะให้อภัยหนูไหมแต่ก็หนูก็พร้อมที่จะขอโทษแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วก็ประชาธิปไตยต่อไปค่ะไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็ตาม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะ
เพราะน่าจะไม่ใช่โดนแค่แฟนคลับนะคะน่าจะโดนแบบเรื่องการเมืองด้วยนะ
อินเสิร์ตนะเกม
แฟนคลับเองอะไรด้วย
ชาลอตมาต้องชาลอตยกมือไหว้ได้ปะ
ขอยกมือไหว้ทีหนึ่งจ้าหนึ่งสองสามตกใจทีหนึ่ง
เจอกันที่สนามบิน พี่โนไปส่งด้วยใช่ไหม
สอง